ไรมันมีอยู่สี่หลักใหญ่ๆ นะครับที่พูดกันไว้ในนี้ในวัตถุประสงค์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับโดยสรุป นะ ผมก็เอาเรื่องพลังงานกับเรื่องพวกนี้มาจับคู่กันเลย เพราะคุยในมหาลัยเนี่ยถ้าไม่มีกฎหมายไม่มีระเบียบจะคุยยากมากเลย เหมือนคุยกับหมอครับ เหตุผลกฎหมายวิทยาศาสตร์ ทั้งหมดเลย ถ้าคุยกับคนทั่วไปอาจจะเชื่อปุ๊บ ถ้าอาจารย์คุยด้วยกันด้วยกันแล้วเนี่ยไม่มีอะไรไปจับเนี่ยไม่ยอม เรื่องนี้คุยแล้ววิศวะยอมก็โอเคจบเพราะนั้นคณะวิศวะยอมแล้วก็คณะอื่นก็ต้องยอมด้วย นะครับเพราะว่ามีเหตุมีผลด้วยกันนะครับ ต่อครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับที่ประกาศ นะครับ หน่วยราชการ ที่เป็นมหาลัย สะอึกอยู่สองคำเออสองข้อนี้ครับ คือแรก สถาบันอุดมศึกษาของรัฐสถาบันที่จะประสงค์ขอรับงบสนับสนุนประจำงบประมาณประจำปีและของงบลงทุนงบลงทุนนี่หมายถึงว่า งบสร้างตึกสร้างอะไรพวกนี้คืองบลงทุนนะครับ ที่รัฐบาลให้งบลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับให้จัดทำรายงานประสิทธิภาพการใช้ประโยชน์ของอาคาร ส่งสำนักงบประมาณโดยตรงพร้อมกับคำของงบประมาณประจำปีและสำเนา สำเนาให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและสำนักงบประมาณและสำนักงานคณะกรรมการศึกษาทราบ ก็แสดงว่าเขาก็จะเอาตัวเลขพวกนี้มาวิเคราะห์ได้คุณขอตึกอีกสามสี่หมื่นตารางเมตรอีกห้าตึกเนี่ย ไอ้ของเก่าคุณใช้คุ้มไหมยัง คุณควรจะได้หรือไม่ควรจะได้ ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมว่าเป็นประโยชน์กับทุกหน่วยงานนะไม่ว่าจะเป็น มหาลัยหรือ กับทุกหน่วยงานเลย โรงพยาบาลพอไหมมี standard จับไหม ผมผ่านไปบางที่เนี่ยบางหน่วยงานเนี่ยก็มีแต่ตึกแต่ไม่มีอะไรเลยเพราะมันใช้ประโยชน์ไม่คุ้ม เอาเงินเหล่านั้นเนี่ยนะครับไปซื้อยาไปซื้อเครื่องมือแพทย์ไปให้ทุนการศึกษาไปจัดการศึกษาให้คนมีคุณภาพ น่าจะจะดีกว่านะครับ บางคนบางมหาลัยบอกเอ้ยงั้นเราไม่ส่งไม่ได้ขี้เกียจพอละตึกเราก็พอละไม่ต้องทำได้ไหม ก็มีอยู่ข้อสองครับ สถาบันประสงค์จะขอรับสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีก็คือเงินเดือนอะไรต่างๆพวกนี้ทั้งหมดเลยไม่ใช่งบลงทุนนะนะครับ ให้จัดทำรายงานประสิทธิภาพการใช้อาคารประโยชน์อาคารส่งให้กับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินและ สำนักงานคณะกรรมการศึกษาทราบสรุปแล้วก็ต้องทำ เพราะฉะนั้นเราก็ทำเลยนะครับมหาลัยก็เพิ่งมาเริ่มทำนะครับจะเอากระบวนการผมก็เอาสองอย่างมาประกอบกันมาทำสีภาพคิดยังไง ก็คิดว่าคนเนี่ยเรียนเนี่ยต่างๆเนี่ยห้องหนึ่งจะใช้นักให้นักศึกษาเรียนเนี่ยมีความสุขใช้คนละกี่ตารางเมตร ผู้บริหารอาจารย์เจ้าที่ จะเรียนอาจารย์โทษครับจะทำได้ทำงาน นะหรือจะนอนพักผ่อน หรือหอพัก สัดส่วนยังไงถึงจะเหมาะสมกับมหาลัย ผมสรุปมาเป็นตัวเลขใหญ่ๆไอ้เมื่อกี้ตัวเลขเล็กๆอ่ะนะครับ ขออนุญาตครับ ห้องเรียน ง่ายๆห้องเรียนทั่วไปถ้าเราเป็นเด็กหรือเราเรียนมาหรือนักน้องนักศึกษากำลังไปเรียนนะไปดูที่ห้องเราตัวเองนะฮะ ถ้าห้องขนาดยี่สิบห้าคนนะ จะต้องจัดพื้นที่ให้นักศึกษา หนึ่งจุดห้า ตารางเมตร หนึ่งจุดห้า ตารางเมตร ถ้าห้องบรรยายห้าสิบเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง เห็นว่ายิ่งใหญ่ยิ่งจำนวนสัดส่วนทำไมครับ ลดลงเพราะพื้นที่หน้าห้องมันทำไมครับถูกเฉลี่ย ครูยึดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของห้องแล้วหน้าห้องอย่างเงี้ยยึดไปแล้ว ก็คิดเลยนะครับเอามาเฉลี่ยพอยิ่งเยอะๆไปเนี่ยมันก็ทำไมเอาตัวเลขตัวนี้ไปเฉลี่ยมันก็จะลดลงไป แสดงว่าถ้ามหาลัยไหนมากใส่มากกว่านี้แสดงว่าขี่คอกันเรียนแล้ว นะขี่คอกันเรียนแล้ว นะครับแต่ถ้าใส่น้อยกว่านี้ก็ปูเสื่อนอนเรียนเลยนะ แสดงว่ากว้างมากนะครับ ห้องติวห้องสัมมนานี่บอกสัดส่วนไว้หมดเลยห้องเคมีฟิสิกส์อันนี้ก็ไปดัดแปลงใช้กับหน่วยงานทั่วๆไปได้นะครับ เขากำหนดห้องเขียนแบบห้องเรียนต่างๆห้องคำนวณห้องคำนวณนี่ไม่ใช่ห้องเล่นไพ่นะ บอกว่านี่เขาไม่เราเดี๋ยวไปบอกว่าห้องเล่นไพ่ต้องมีสัดส่วนเท่านี้เท่านี้ไม่ใช่ ห้องภาษาห้องมือข้างบนเนี่ยทุกแลบ นะครับ ห้องเสื้อผ้าห้องน้ำเนี่ยหอพักสัดส่วนมีหมดเลย อ่าน่าสนใจห้องนี้ครับห้องคณบดีเนี่ยสิบแปดตารางเมตร ผมไม่บอกบอกเฮ้ย นาทีห้องพี่มันตั้งสามสิบกว่าวะทำไงวะ ไอ้ที่แล้วก็ถือว่าบิณฑบาตไป เพราะมันไปทำอะไรไม่ได้ละแต่ที่ใหม่ถ้าปรับปรุงใหม่เนี่ยจะต้อง เออเนี่ยผมก็มีส่วนที่จะต้องอดูแลเรื่องสิ่งก่อสร้างต้องอนุมัติแบบ มหาลัยนี้จะสร้างตึกใหม่อะไรต่อใหม่เนี่ยผมว่าตัวนี้จับหมดเลย หรือปรับปรุงเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์นี้หมดเลย เพื่ออะไรครับ ถ้าเราเริ่มนับหนึ่งผิดนี้นะ พลังงานมันผิดตั้งแต่ เริ่มคิดแล้วเริ่มใช้แล้วพลังงานมันลอสไปตั้งแต่นั้นแล้วเดี๋ยวดูว่าลอสกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวจะตกใจนะครับ ห้องคณบดีสิบแปดห้องผู้บริหารอาวุโสนี่คืออะไร ห้าสิบขึ้นหรือหกสิบขึ้นผมก็ยังหายากผู้บริหารไม่ได้นะครับ ผมก็บอกว่าอาวุโสกับธรรมดาเลยนะ ก็ให้มันอาวุโสหมดเลยเพราะอะไรครับวันนี้เป็นอาจารย์ธรรมดาอีกสิบปีเนี่ย ก็อาวุโสแล้วจะไปหาห้องที่ไหนเขาอีกอ่ะ เพราะนั้นก็คิดว่าอาวุโสในอนาคตแล้วกันก็เอาสูตรนี้ไปคิด นะครับ เจ้าที่ธุรการให้สี่ตารางเมตรโอ้โหมาเวรกรรมจริงเลย เจ้าที่ธุรการใช้เยอะไหมครับ องค์คาพยพเอกสารรอบตัวเลยนะ เช้ามาหยิบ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  หยิบถึงห้าเปอร์เซ็นต์ของที่กองไว้หรือเปล่าไม่รู้เลย นะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างครับนะครับดูตัวอย่างนี้หมดละไอ้ที่พูดมานี่คือคนป่วยนะคนป่วยหนักเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง แล้วไปช่วยกันนะอย่าป่วยอย่าผมนะครับผมก็จะพยายามให้ผมหายป่วยขึ้นนะครับ ห้องปฏิบัติการนวดเรามีวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยเราก็ไปดูกระทรวงศึกษาประมาณหกตารางเมตรนะครับอันนี้เราก็ดูถึงแต่เหล่านี้แหละเรามี standard ละ เราก็ไปดูดิมหาลัยเราทั้งหมดเนี่ยแต่ละตึกแต่ละห้องเนี่ย มันเป็นยังไงมันได้มาตรฐานไหมเราดูไปเลยเอ้ยถ้าไม่พอเราจะไปขออะไรครับ ขอตึกใหม่ขอปรับปรุงใหม่จะได้ของใหม่มาเรามุ่งหวังอย่างนั้นนะครับ นะครับ เราก็มีเครื่องมือนะครับ ไอ้สูตรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในประกาศกฎกระทรวงแต่ผมเอามาถอดไปทำเป็น Excel เท่านั้นเองนะครับไม่ได้คิดขึ้นเองไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรงั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ อ่ะ เนี่ยผมก็ไปเลยทุกห้อง ทุกทุกห้องในมหาลัยทุกคณะจะต้องทำแบบนี้ มีตารางสำเร็จรูปให้หมดเลย ตารางใช้ห้องอะไรห้อง A ห้อง B ชื่ออาคารอะไรชั้นอะไรคณะอะไรความจุเท่าไหร่ของเดิม มีที่นั่งเท่าไหร่ พื้นที่กี่ตารางเมตร เป็นประเภทห้องบรรยายหรืออะไรเพราะอะไรฮะเพราะเราจะเอามาตรฐานไปทำไมครับไปจับ ไปจับ จะเอามาตรฐานไปจับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยคุณเรียนคุณใช้ไงเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงนู่นเลยถึงสี่ทุ่มเลย คุณเรียนกันยังไง นะครับ นะครับรวมเท่าไหร่ซัมมาเลย Excel ซัมมาเลยนะครับ อันนี้แหละครับเห็นไหมห้องนี้จะมีห้องนี้มีพื้นที่กี่ตารางเมตร ไปวัดมาเลย กว้างคูณยาวเท่าไหร่ส่วนใหญ่มีแบบอยู่แล้วใส่เข้าไปกี่ตารางเมตร มาตรฐานตารางเมตรอีกคนถ้าสมมติเป็นห้องบรรยายเมื่อกี้บอกว่าถ้ายี่สิบห้าคนก็ต้อง คนละ หนึ่งจุดห้า ตารางเมตรอ่าสมมุติว่ามาตรฐาน หนึ่งจุดห้า ตารางเมตรต่อคนก็ใส่ไป เอ่อถ้าเป็น ห้องเรียน นะครับสกอใช้สามสิบห้าคาบต่อสัปดาห์แต่ถ้าเป็นสำนักงานเนี่ยมันสามสิบห้าคาบไม่ได้นะอีกห้าคาบไปช้อปปิ้งไม่ได้ก็ต้องทำให้ครบสี่สิบคาบถ้าห้องทำงานนะห้องออฟฟิศทั่วไปเนี่ยนะครับสี่สิบก็คือแปดชั่วโมง นะครับแล้วใช้จริงและใช้จริงๆเท่าไหร่ นะครับ อันนี้อัตราการใช้ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยสมมุติว่าสามสิบห้าเนี่ย คุณใช้ไปยี่สิบก็ทำมาเลยเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เลย อัตราการใช้พื้นที่ กี่เปอร์เซ็นต์ คนเนี่ยกับพื้นที่เนี่ยมันใช้กันไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เข้าสู่มาเป็นประสิทธิภาพ ไอ้เดี๋ยวนี้มันจะฟ้องเลยสามตัวเนี่ย ว่า พลังงานเนี่ยถูกเป่าไปในอากาศ ให้แมงวันมั่งยุงมั่งเย็นอยู่หรือกองกระดาษเย็นอยู่ นะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปครับแสงสว่างนับเลยเนี่ย ในบ้านยามนับเลย แอล อี ดี แบบว่า สามสิบหกวัตต์สิบแปดวัตต์ อี ยี่สิบเจ็ดอะไรเนี่ยนับหมดนะครับกี่ดวงมาคิดมาเป็นวัตต์ นะครับระบบปรับอากาศ อี บี ที ยู นับหมดนะครับ อุปกรณ์อื่นถ้าเป็นห้องเรียนเนี่ยก็จะมีโปรเจคเตอร์เครื่องขยายเสียง ถ้าเป็นสำนักงานก็จะมีไมโครเวฟ ตู้เย็น อ่าเครื่องปิ้งขนมปัง น้ำร้อน accessory พร้อมพร้อมเลยนะครับแล้วก็อะไรอ่ะ คอมพิวเตอร์อ่าเครื่องปริ้นคิดหมด อ่าก็เป็นอื่นๆนะครับถ้าเป็นห้องแลบต่างๆใช้เครื่องมือก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วเราก็จะออกมาเลยว่า แสงสว่างเนี่ย ใช้กี่หน่วยต่อสัปดาห์ คิดได้เลย คิดอะไรเพราะเราเปิดเราใช้การเรียนการสอนนี้ถ้าเป็นบริษัทเรารู้ทันทีรู้ต้นทุนต่อห้องเลยนะครับ ปรับอากาศใช้กี่ หน่วยต่อสัปดาห์นะครับอื่นๆนะฮะ เสร็จแล้วก็ ทำเป็นสัดส่วนเลย ว่า พลังงานแสงสว่างกี่เปอร์เซ็นต์อื่นๆกี่เปอร์เซ็นต์ และแอร์กี่เปอร์เซ็นต์เพื่อเราจะรู้ว่าเราจะควรจะไปเริ่มประหยัดจาก ตัวไหน และมีผลทันตาหรือมีเงินน้อยจะทำตัวไหนก่อนนะครับอันนั้นตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินเลยนะครับ นะครับไอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปของตัวเงินตัวเงินตอนนี้ค่าไฟมหาลัยจ่ายอยู่สี่บาทยี่ สี่ สี่จุดสองสี่บาทต่อหน่วย มันก็จะเป็นยอดตัวกลมๆตัวนี้ เพราะฉะนั้นผมรู้ต้นทุนเลย ว่า ห้องนี้ต้นทุนการสอนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยคณะวิทยาศาสตร์จะบอกผมเสมอว่าเฮ้ย นาทีมาคิดกับพี่อย่างนี้ไม่ได้ เพราะพี่สอนให้ทุกคณะเลยมาใช้ตึกพี่เนี่ย แล้วพี่มาเอาตัวเลขนี้มาคุยอย่างนี้ได้ไงบอกพี่ใจเย็น ผมก็บอกว่าเดี๋ยวพี่เอาตัวนี้ไปคิดใครมาสอนพี่เดี๋ยวผมจะเอาค่าไฟนี่ไปเคลมคณะอื่นพี่เหลือพี่ตัวพี่โดดๆเลยนะ อ่านี่คือ มันก็สามารถที่ไปสอนข้ามคณะกันได้แล้วมันไม่หวงค่าไฟกันแล้ว เพราะอะไรเพราะต้นทุนมันรู้หมดทุกห้องไง ไอ้ห้องที่ว่างๆก็ถูกกลับมาใช้ ไอ้ห้องไหนที่มันเล็กมันใหญ่ก็ถูกสลับโยกย้ายกันไปอันนี้ก็ถือว่าลบแบบมือเปล่า ไม่ต้องใช้เงินในการลงทุนแค่ในการบริหารจัดการพื้นที่เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ตั้งตุ๊กตาไว้เลยให้น้องๆที่ที่ปรึกษาเนี่ย แอร์กี่ บี ที ยู ค่า อี อาร์ เท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่ตั้งสูตรมาให้ทุกห้องเลยนะ มีเพียงนับ แอร์กี่ บี ที ยู ไปดูสติ๊กเกอร์เอา เก้าพัน กี่เครื่องกดเข้าไปปุ๊บ นะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าตู้แช่ตู้เย็นตู้อะไรเนี่ยมีกี่ตู้เราใส่วัตต์ไว้เสร็จแล้วโดยประมาณ ก็ใส่เข้าไป นะครับอุปกรณ์อื่นเครื่องเสียงโปรเจคเตอร์อะไรเนี่ยใส่เข้าไปหมดหลอดเนี่ยจะเอาหลอดรุ่นไหนมีหมดเลยที่ขายในเมืองไทยเนี่ยที่ใช้อยู่ในห้องเนี่ยมีกี่วัตต์กี่วัตต์ใส่เข้าไป เสร็จแล้วมันก็จะเป็นตัวเลขโผล่ที่หน้าจอเมื่อกี้ แล้ววิเคราะห์ออกมาว่าเฮ้ยห้องนี้ต้นทุนเป็นยังไง ไม่เห็นต้นทุนไม่หลั่งน้ำตาเดี๋ยวไปดูนะครับ นะครับ ตัวอย่างเลยนะครับอันนี้ ไม่อาย มันมีทั้งดีและไม่คุ้มและไม่คุ้มนะครับไม่อายให้เรารู้ว่าไอ้ที่คุ้มเป็นยังไงไอ้ที่ไม่คุ้มเป็นยังไงนะครับ อ่ะจบแล้วเหรอ อ่ะ อันนี้ ถูกต้องไหมฮะตัวรวมก่อนนะ ตัวรวมเนี่ย ไปไปเช็คมาแล้ว ทุกห้องเลยนะ พื้นที่ สองพันแปดร้อยสามสิบ ตารางเมตรอาคารเฉลิมพระเกียรติเนี่ย อัตราการใช้ห้อง หกสิบสี่ ตลอดระยะเวลา เฉลี่ยปีที่แล้วกับปีการศึกษาที่แล้ว หกสิบสี่ แสดงว่าก็ถือว่าดีอยู่ในเกณฑ์ดีนะ หกสิบสี่ อ่าสำนักงบบอกไอ้ถ้าเจ็ดสิบอะโอเคนะ หกสิบสี่ ก็นิดเดียวไม่เป็นไร อัตราการใช้พื้นที่ ห้าสิบหก อัตราการใช้พื้นที่อะไรครับคนกับพื้นที่เนี่ยมันเหมาะสมไหมอย่างเงี้ย แสดงว่าห้องมันใหญ่หรือมันใหญ่เกินไปเนี่ยเท่าไหร่ครับ สี่สิบสี่ แสดงว่าแสงไฟกับความเย็นนี่มันทำไงครับมันไปอยู่กับโต๊ะเก้าอี้เนี่ยที่มันไม่ได้มีประโยชน์เลยอ่ะสี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตึกนี้ ผมคุมสร้างเองเนี่ยสิบปีแล้วแสดงว่ามันหายไปกี่ชาติแล้วเนี่ย สิบเอ่อหนึ่งทศวรรษแล้วนะค่าไฟเท่าไหร่ไม่รู้เป็นโบนัสของการไฟฟ้าเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ประสิทธิภาพ สามสิบสี่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง แล้วผมจะตึกนี้ถ้าคณะนี้จะไปขอตึกเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ไม่เรียกคืนก็บุญแล้ว เอามีหกชั้นเอามาคืนมาชั้นก่อนเหลือห้าชั้นพอ เพราะหายไปชั้นหนึ่งยังอยู่ได้เลย เดี๋ยววิธีคิดเดี๋ยวจะดูอีกทีนะครับ ค่าพลังงานต่อสัปดาห์นะประมาณ แปดพัน หน่วย ค่าพลังงานเนี่ย เดือนอาทิตย์หนึ่ง สามพันห้า สามหมื่นห้า เดี๋ยวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแยกเป็นห้องเลยนะ แล้วก็ติดไว้หน้าห้องเลยขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยพวกคุณได้มีส่วนช่วยในการใช้พลังงานไป ต่อเดือนต่อปีต่อสัปดาห์เท่านี้ ให้รู้ซะบ้างว่า ขนาดไหนนะครับ ตัวอย่างห้องบรรยายนะครับครูบรรยายเนี่ยเรียนกันอย่างเงี้ยนะครับ มันเก้าอี้เลคเชอร์ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะนั่งได้เยอะหน่อยอย่างนี้ก็เปลืองหน่อยนะครับ แต่ถ้าอ้วนๆก็น้อยหน่อยนะ อ่ะอันนี้เข้าสู่เลย ครับปทเนี่ยนะครับ อันนี้ตึกที่ตึก รายละเอียดนะครับ อ่ะยกตัวอย่างตึกนี้ นะครับ คืออาคารเจ็ดสิบปีเนี่ยตึกนี้ผมสอนตลอดเลยนะ ชั้นสองความจุสี่สิบที่นั่งเลยนะ ความจุนี่ความจุนี่คิดเองไง บอกไอ้สวทไปไหนทะเบียนว่าห้องนี้จุสี่สิบคน เพราะไม่มี standard ไปจับมันเคยนั่งสี่สิบไอ้เจ้าหน้าที่อาคารบอกก็สี่สิบก็สี่สิบไอ้คนจัดจัดตารางสอนกันไหมครับก็ยึดสี่สิบมาตลอดชีวิตอ่ะ แต่จริงมันหกสิบแปดตารางเมตร มาตรฐานเนี่ยถ้าห้องขนาดเนี่ยมันต้อง หนึ่งจุดหนึ่ง ตารางเมตรต่อคนมันต้องนั่งได้หกสิบสองไง แล้วมันนั่งมาเท่าไหร่อยู่เนี่ย นี้ต้องเอาแม่พ่อมาเรียนด้วยมันถึงจะคุ้มพอดีห้อง ห้องประชุมผู้ปกครองนี่พอดีเลย ใช่ไหมฮะ ก็มาดูว่าตัวนี้ปุ๊บพอเข้าสูตรปุ๊บเลย นะครับ สามสิบห้าชั่วโมงต่อสัปดาห์อัตราการที่ใช้จริงสิบเก้าชั่วโมงต่อสัปดาห์ เอาไปนับไฟมานับเป็นหลอดเอาไปจดๆอันใส่ตารางเมื่อกี้แล้วก็คลิกเข้ามาลิงก์เลยนะ Excel ไฟอยู่ห้า ห้า ห้าร้อยห้าสิบสองวัตต์ ระบบปรับอากาศอยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน วัตต์เนี่ยนะครับ บี ที ยู เนี่ยก็รวมมาหมดแล้วแสงสว่าง แสดงว่าห้องนี้แสงสว่างต่อสัปดาห์เนี่ยใช้แค่สิบหน่วย สี่สิบบาทเองอะไปเปลี่ยนหลอดเป็นล้านเลยนะ ทำไมรู้ป่ะแล้วมันใช้อยู่อาทิตย์ละเท่าไหร่ครับ ใช้อาทิตย์อยู่ สิบเก้าชั่วโมงเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหปีนึงคุ้มอีนี้สิบปีมันยังไม่คุ้มเลยถ้ามันใช้อย่างเงี้ย นะครับ ต่อไปครับปรับอากาศ ร้อยเก้านะครับร้อยเก้าอันนี้ก็สี่ร้อยกว่าบาทต่อสัปดาห์นะครับ เอามาดูสัดส่วนตรงนี้อันนี้เป็นพอพูดเป็นเรื่องตรงเงินนะ เรื่องของเงินแสงสว่างสี่สิบสี่บาทห้องนี้นะ ปรับอากาศอยู่สี่ร้อยสี่สิบหกอื่นๆเท่านี้นะครับสัดส่วนพลังงานเท่าไหร่ครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น้องเนี่ย ไปเปลี่ยนหลอดไฟทั้งห้องเลยอะ ลดจะไม่ถึงเปอร์เซ็นต์เลยอะ เริ่มเริ่มรู้ยังครับว่า ไอ้พื้นที่เนี่ยกับการที่เราจะไปจัดการกับมันเนี่ยไปจัดการกันยังไงนะครับอันนี้ห้องเรียนนะเดี๋ยวจะไปดูห้องสำนักงานหนักอันนี้นะครับ นะชั่วโมงเสร็จแล้วก็มาดูนะครับสัปดาห์เนี่ยเท่านี้ลองคิดเป็นคิดเป็นเดือนนะครับ คิดเป็นต่อหัวต่อคนได้เลยนะครับว่า อันนี้ฝั่งนี้จะคิดเป็นต่อต่อคนเลยคนหนึ่งเนี่ยถ้ามาเรียนเนี่ยต่อชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ย เท่าไหร่ ถ้าต่อชั่วโมงเนี่ย ก็ บาทยี่สิบสองตังค์ คิดเป็นต้นทุนหมด ก็แสดงว่าถ้าเป็นอย่างนี้ ทั้งมหาลัยหรือทุกหน่วยงานเนี่ย ทำไมครับ ประหยัดแทบตายอ่ะ ไปอยู่กับความว่างเปล่านะ นะครับ เนี่ย สภาพเนี่ยก็เรียนกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยเกินมาตรฐาน ไอ้อย่างเงี้ยเป็นโต๊ะทำงานมาจัดห้องนี้มาทำเรียนไงพื้นที่มันก็ทำไมครับ มันถูกแทนที่นั่งในหกสิบมันก็นั่งได้สักสามสิบอ่ะ เพราะโต๊ะมันเอาไปหมดแล้ว อยากได้หรูโอ้โหแหมไฮโซเรียน สุดท้ายเลยมีตังค์จ่ายค่าไฟหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นะครับนี่คือลักษณะการจัดห้องก็มีผลต่อ เรื่องของพลังงานนะครับ หรือไกลไป นี่อันนี้เกินไปไหม โอเคเป็นนี้ใช่ไหม ห้องบรรยาย หกสิบเอ็ด อ่ะโอเคครับ ห้องบรรยายเดิมเมื่อกี้ให้ดูนะครับสรุปชัดๆสี่สิบที่นั่งนะครับ ใช้งานจริงสามสิบเอ็ดค่าพลังงานเท่านี้เฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดวัตต์ต่อคนต่อที่นั่งค่าพลังงานสามสิบบาทอ่า ต่อชั่วโมง เรียนเท่าไหร่เนี่ยหาได้เลยเพราะฉะนั้นคนเยอะก็ทำไมครับตัวเฉลี่ยทำไมครับ น้อยนะครับ อันนี้ก็ดีอย่าง ครูหลบมุมในพื้นที่ทำไมครับ น้อยลง วันนั้นก็บริหารจัดการนะครับในเรื่องวิธีการสื่อ การการสอนนะครับ อย่างนี้มันน่าเรียนไหมเนี่ย จะสลบอ่ะวันนั้นไปอยู่ห้องหนึ่งห้องสลบสองร้อยคนจัดเรียนสามสิบคนโอ้โห อย่างนี้ถึงตายอ่ะ เท่าไหร่จะประหยัดไหวอ่ะไปปิดไฟห้องนองน้ำไล่กันทุกตึกอ่ะ อันนี้เปิดชั่วโมงเดียวที่ประหยัดมาหายหมดเลย นะครับ อันนี้เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ห้องนี้ความจุหกสิบสาม ความจุมาตรฐานหกสิบสองนั่นเป็นบางห้องนะครับอันนี้โอเคสูสีค่าพลังงานไอ้อย่างนี้น่าใช้นะครับ บริหารยังไงให้คุ้มค่า พอผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ผมว่าพวกเราพอจะนึก ภาพออกแล้วว่า ไอ้ที่มันหายไปเนี่ยเพราะอะไรครับ